ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับตัวยีราฟแคะนะครับโปรโมชั่นของเราดาวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับไปเราไปชมกันเลยครับ อันดับแรกก็คือฝากระโปรงคาร์บอนนะครับของ เอ บี Carbon นะครับ by เอ วาย Racing นะครับเป็นทรง M ผ้า เอฟ วัน นะครับเงาเงาฉ่ำๆกันแบบนี้เลยเนียนๆเลยครับผมนี่เป็นไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับด้านหน้านะครับจัดทรงโหลด สอง นิ้วนะครับล้อเป็นของ เอ็น ไฟว์ เอส อาร์ อาร์ นะครับนี่ Super Racing Limited Edition นะครับนี่ดุมไทเทน็อตแดงฝาครอบเบรกแดงนะครับเบอร์ยาง สอง ห้า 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 สิบแปด D Stone นะครับไปเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อนะครับส่วนด้านหลังนะครับเราก็โหลดลงมา สี่ นิ้วนะครับผมล้อก็ เอ็น ไฟว์ นะครับ เอส อาร์ นะครับดุมไทเทน็อตแดงนี่ยาง D Stone ครับเบอร์ยางก็ สอง ห้า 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 สิบแปด นะครับของ D Stone แก๊ปหลังก็เป็นผ้าลาย เอฟ วัน นะครับเหมือนกับฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ ฟิล์มเขียวใส เอ็กต้าโค วัดบูท อาร์ สี่ หกสิบ ปอนด์ขาไทเทหน้าดำกล่องคันเร่ง Power Boost ปรับได้ สาม ระดับของ อี ซี ยู Shop Defi สามารถปรับสีได้ตามใจคุณต้องการ เมื่อกี้เราก็พาไปชมรอบคันแล้วนะครับว่าโปรโมชั่น หกหมื่นเก้าพัน บาทของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางทางนี้ได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับ